ดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมมา จะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการขึ้นล่องเลาะตามอากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เนี่ยครับ ไปแล้วนะครับ เราไปติดตาม ภาพสดๆนะครับ ที่จะขึ้น ชมนะครับ วิ่งเหนื่อยมากเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่ครับ
โอ้พารามอเตอร์ครับ
นี่วันนี้เราจะขึ้นพารามอเตอร์นะครับ นี่หนักมากเลยครับ เป็นการบินขึ้นเที่ยวบนท้องฟ้านะครับ
แต่ลงมาดิ
เครื่องแพงไหมครับนี่
อะไรครับ
เครื่องนี่แพงไหมครับ
ต้องถามนักบินครับ
อ๋อ นี่เครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะบางคนไม่เคยเห็นเห็นแต่อยู่บนท้องฟ้านะครับนี่ วันนี้ผมมีโอกาสได้พา ได้เห็นพี่เขากำลังจะขึ้นนะก็เลยมาขอมาดูหน่อยนะครับ มาบ่อยไหมครับ
มานักบิน
นักบินต้องมาเอง
ครับนักบินมาเองครับ
ถ้าไม่ใช่นักบินขึ้นได้ไหมครับ
ต้องไปฝึกต้องไปเรียนครับ
อ๋อต้องไปเรียนก่อนเนี่ย สุดยอดเลย พารามิเตอร์ เขาเรียกอะไรนะครับ
พารามิเตอร์ พารา
พารามิเตอร์นะครับ อันนี้อุปกรณ์นะครับ แล้วนี้ตัวนี้คือร่มนะครับนี่ร่ม
เดี๋ยวรอก่อน
ก็จะกางร่มนะครับ กางออกก่อนนะครับ ไปแล้ว ต้องมีวิธีรู้จักวิธีการกางวิธีการเก็บนะครับ ของพวกนี้ โอ้ยุ่งกันไม่ได้เลยนี่ เราดูบนท้องฟ้าเหมือนเล็กๆนะครับ มาดูใกล้ๆแล้วใหญ่มากกว้างมากนะครับ เนี่ยนักบินมาแล้วนะครับ นักบินมาแล้วจะต้องดูช่องลมด้วยนะครับ นี่นักบินนะครับ นักบิน ผ่านการฝึกบินที่โชคโชนมามากพอสมควรนะครับ <coughs> ก็จะต้องมีการ เพื่อความพร้อมนะครับ ต้องมีการเช็ค ต้องเช็คความพร้อมทางสภาพลมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนักบินเองก็จะต้อง เรียกว่ามีอุปกรณ์สื่อสารอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ทิศทางลมนะครับ สวัสดีครับท่านนักบินครับ
สวัสดีครับ
ครับ วัน
นกบินนครพนมครับนกฟรีเบิร์ดครับ
นักนกฟรีเบิร์ดนะครับวันนี้จะมา บินชมบรรยากาศ
ครับ
ริม
ไม่ได้บินอยู่นี่3 เดือนแล้วบาดเจ็บ
อ๋อใช่ไหมครับ
พอดีวันนั้นเกิดอุบัติเหตุที่นี่
ครับ
บินรับคณะ ท่านอดุลแสงสิงแก้ว
อ๋อครับ
รอบสุดท้าย
ครับ
พอดีลมมันเปลี่ยนทิศทาง ลมมันมาทางตะวันตกเราต้องวิ่งเข้าตรงนี้ทีนี้มันหลบไม่ได้แล้วมันชนไอ้เขื่อน
อ๋อ
ก็ต้องได้หยุดชะงักก่อน
ครับ แสดงว่าการบินก็ต้องดูทิศทางลมให้ดี
พอดี ใช่ครับต้องวิ่งสวนลมครับ
อ๋อ
ทีนี้ลมมาอย่างนี้เอาสบายครับ
ครับ
ป๊อปป๊อป ทางยาวก่อน มันเกินไปต้องออกข้างนี้นิดนึง
เอาเครื่องมานี่
แป๊บนึงเดี๋ยววอร์มเครื่องก่อน
อืม
ตั้งลมใหม่ ระวังสายพัน
ไม่ได้ง่ายเลยนะครับการที่จะขึ้นบินแต่ละครั้งนะครับ
ต้องดูทิศทางลม
ต้องดูทิศทางลมด้วยขึ้นแล้วนี่ตัวอย่างนะครับนี่คือการเช็คอุปกรณ์ความพร้อมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะดูการสตาร์ทขึ้นบินใกล้ๆเลยนะครับ นักบินก็เป็นนักบินที่มีประสบการณ์นะครับ
พื้นที่จริงๆพื้นที่ตรงนี้ไม่เหมาะกับ
การบิน
นักบินนะครับ
อ๋อ
ถ้านักบินใหม่นี่คือไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมต้อง
ครับ
มืออาชีพ
ครับต้องขอทางนิดนึงครับ
โอเคครับ
พอดีใบพัดอยู่ด้านหลังได้
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเค
เกิดอุบัติเหตุแล้ว
ครับนี่จะสตาร์ทแล้วนะครับแหม วอร์มเครื่องนะครับวอร์มเครื่อง
ป๊อปดูลายนิดนึง แล้วลาย เดี๋ยวเอายาก
วันนี้เรามีโอกาสที่ได้มาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับดูใกล้ๆ
เกี่ยวล่ม นั่นก็ได้แน่นอน
วิธีการ ก่อนจะขึ้นบินแต่ละขั้นตอนนะครับ
เข้ามาดูที่นี่เดี๋ยวตั้งก่อนเดี๋ยวลงไปมาได้เลยแหละขอติดตั้งแป๊บนึงไม่กับเครื่องไม่เกี่ยวไปนะ
<laughs> เชือกก็ต้องเส้นใครเส้นมันนะฮะพันกันไม่ได้อีก ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการที่จะขึ้นบินแต่ละครั้ง ไปดูครับ
ทันตรงนั้นทันแน่นอน เออ
กองย่างมา
ดึงออกเลยป๊อป
กองย่างเป็นน้ำเป็นน้ำ
ได้ด้วย
เป็นน้ำเป็นน้ำ
โอ้
ปิด
จะขึ้นแต่ละครั้งนี่ท่านผู้ชมครับท่านดูว่า ต้องทุกอย่างต้องปลอดภัยนะครับต้อง safety เป็นอย่างมากนะครับ นี่คือลักษณะของใบเรียกว่า ปีกนะครับ เรียกว่าร่มนะครับที่จะต้องรองรับ กับ ลมต้านลมนะครับการบินนี้ท่านนักบินบอกว่าจะต้องบินต้านลมนะครับต้องบินต้านลม ทางนักบินก็ต้อง save ตัวเองให้มากนะครับ ครับ
รถกำลังมาพอดีเลย
ก่อนขึ้นบินต้องไหว้ครูนะครับครูบาอาจารย์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่
กำลังใจครับ
ครับเป็นกำลังใจในการ
เป็นกำลังใจ
ออกบินครับ ขอให้บินอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับ
ครับผม
ผู้ที่อยู่ข้างล่างจะให้เป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณครับ
อึ๊บ ไป ครับ ต้อง save ทุกอย่างนะครับต้อง save ทุกอย่างนะครับ ผู้ชม โอ้นี่ลมแรงมากนะลมจะดีดไปนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่อะไรใส่ตรงไหนนะครับดูนี่มีอยู่แล้วนะครับที่จะใส่นะครับใส่สองข้างต้องล็อกให้เรียบร้อยนะครับ พอใส่แล้วต้องหมุนล็อกให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเราจะ ถอยดูนะครับถอย เพื่อที่จะให้นักบิน ได้บินอย่างปลอดภัยนะครับเราต้องไม่เข้าไปอยู่ใกล้นะครับ โอเคปลอดภัยครับ นะครับ ไปแล้วครับไปแล้วโน่นไปแล้วนะครับ จะลงหรือว่าจะยังไงดูนะครับ โอ้มาชมมาชมพาเรามาพาเรามา <laughs> โอ้ หวาดเสียวครับหวาดเสียวครับ ไปแล้วครับปลอดภัยเลยนะครับ เดี๋ยวจะวนกลับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ โชว์โชว์โชว์ลงครับลง ขึ้นใหม่ครับไป โอ้สุดยอดเลยโอเค ครับขอให้บินอย่างปลอดภัยครับมีความสุขครับ